งานแต่งงานของหมีน้ำผึ้ง ณ ป่ากว้างแห่งหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่หลังภูเขาสีเขียว มีทุ่งดอกไม้กว้างสุดลูกหูลูกตา และมีลำธารไหลผ่าน มีเสียงนกขับขาน ทุกวันที่นั่นมีหมีสาวตัวหนึ่ง เธอเป็นหมีที่มีหัวใจที่อบอุ่นที่สุดในป่า เธอเป็นหมีที่ทำขนมจากน้ำผึ้ง เก่งกาจและทุกเย็น ทั้งเด็กและสัตว์ต่างพากันมากิน และต่อคิวรอชิมขนมปังน้ำผึ้งของเธอ ทั้งหอมหวาน และกลิ่นของมันก็ลอยไปถึงชายป่า สัตว์ทุกตัวต่างรักและเคารพหมีน้ำผึ้งมาก เพราะเธอไม่เคยใจร้ายกับใครเลย แม้แต่กับยุงที่มากัด เธอก็ยังบอกมันว่าระวังนะจ๊ะอย่ากัดแรง เดี๋ยวแผลมันจะอักเสบเอา วันหนึ่ง ขณะที่หมีน้ำผึ้งกำลังเก็บดอกลาเวนเดอร์ เธอก็พบกับหมีหนุ่มตัวหนึ่ง มันเป็นหมีมาจากป่าอีกฝั่งของภูเขาที่สูงใหญ่ มี